สวัสดีครับ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะครับ ก็มาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม ป๊อปปี้วิถีอีสานนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นช่วงของคนที่รักบอนสีนะครับ รักในการปลูกต้นไม้ปลูกบอนสีนะครับ สำหรับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องบอนสีในช่วงหน้าหนาวนะครับ ในช่วงหน้าหนาวสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีก็จะรู้กันดีนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้บอนสีจะมีปัญหาในการยุบตัวนะครับ บางบางต้น จะยุบหายไปเลยนะครับ แต่บางต้นก็จะยุบบ้างนิดหน่อยนะครับ เรามีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ ไม่ให้บอนสีของเรานี่มันยุบตัว ไม่ให้มันมันยุบตัวหายลงไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ประสบ กับตัวเองเลยนะครับ คือบอนสีที่ที่ปลูกไว้นะครับ ก็มียุบตัว ยุบหายไปเลยหลายต้นเลยนะครับ จากที่สวยๆ ตอนหน้าตอนหน้าแล้งสวยๆหน้าร้อนหน้าฝนสวยๆพอมาเจอหน้าหนาวปุ๊บมันยุบหายไปเลย เหลือแต่กระถางเปล่าเลยนะครับเนี่ยนะแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับเนี่ยอย่างกระถางนี้นะครับเนี่ยก็หายไปเลยเนี่ยเหลือแต่ตอฮะ เหลือแต่ตออย่างนี้เลย จากเดิมนี่มีอยู่ สี่ห้าใบสวยๆเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีใบอย่างเงี้ยนะครับเป็นเนี่ยครับ สวยๆอย่างนี้เลยเป็นกวนอูนะครับ เป็นใบสวยๆอย่างนี้เลยมีอยู่สี่ห้าใบเลยจากเดิมนะครับก็ยุบตัวหายไปเฉยนะครับ ยุบตัวหายลงไปแต่ว่า มันจะไม่ตายนะครับมันจะไม่ตายเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกเพราะว่ามีหัวมันเหมือนกับว่ามันมันมีหัวหัวที่โตแล้วเขาก็จะยุบตัวลงหัวลงไปนะครับ แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะฟื้น แทงหน่อขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราเลี้ยงไว้สวยๆแล้วนะครับเราไม่อยากให้มันยุบหายไปอย่างนี้ นะครับเพราะว่า เวลาเราเลี้ยงมาสวยแล้วมันยุบหายไปปุ๊บเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออใจหายนะครับว่ามันจะโตขึ้นมาอีกทีนึงก็ใช้เวลานานนะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำ เพื่อนๆพี่ๆคนรักบอนสีนะครับว่าทำยังไงนะครับให้บอนสีของเรามันสวยอยู่เหมือนเดิมไม่ยุบตัวนะครับผม ก็มีแก้มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ คือ เพื่อนๆที่เลี้ยงบอนสีอยู่นะครับ พอ มันจะเข้าหน้าหนาวนะครับให้เพื่อนๆทำตู้อบนะครับทำตู้อบแล้วก็เอาบอนสีของเราเข้าไปไว้ในตู้อบนะครับ ถ้าเอาเข้าตู้อบเนี่ย บอนสีของเราจะไม่ยุบตัวนะครับ เพราะว่าในตู้อบอุณหภูมิเขาจะจะไม่เย็นมากนะครับจะมีความร้อนอบอยู่นะครับ ก็จะทำให้บอนสีที่เราเลี้ยงเนี่ยมันไม่ยุบตัวไม่หายไม่ตายนะครับแต่ก็จะยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับในในตู้อบตัวที่ผมอบไว้นะครับ อันนี้ผมก็ ทดลองด้วยตัวเองเลยนะครับ คือเห็นมันยุบตายไปเยอะนะฮะก็เลย อ่ะลองทำตู้อบแล้วเอาเข้าตู้อบดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปครับตามไปดูกันนะครับ ว่าตัวในตู้อบจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวอยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยนะครับ เนี่ยนะฮะสังเกตนะครับเนี่ยตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับ ผมจะให้ดูนะ เนี่ยใบก็จะเริ่มเนี่ย เหมือนมันยุบตัวลงไปนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ไก่ตัวงามก็เหลืออยู่แค่กิ่งเดียวเองนะครับ มันจะยุบตัวลงไปนะครับ เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็ยังดีอยู่ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะฮะเนี่ยใบก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ จะยุบตัว แต่ว่าถ้า ถ้าที่อยู่ในตู้อบนะครับคราวนี้ เขาจะไม่ยุบตัวนะครับ จะตั้งกล้องยังไงดี เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเอ่อน่าจะเออตรงนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดตู้อบให้ดูนะครับ ตัวในตู้อบนี่จะยัง ไม่ยุบตัวนะครับ แล้วก็ใบก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิในตู้อบนี่เวลาเรายื่นแขนเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมีอุณหภูมิความร้อนความร้อนพอประมาณนะครับ ร้อนก็จะไม่ร้อนมากครับร้อนพอประมาณ ก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของเขานะครับ จะสังเกตดูนะครับ ความแตกต่างนะผมให้ดูความแตกต่างเลย อ่าอันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ดู อันโน้นในตู้อบสังเกตดูนะครับ สังเกตดูในตู้อบเนี่ยใบเขาจะเจริญงอกงามเต็มที่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกมาให้ดูนะครับสักต้น อย่างนี้นะครับ เห็นไหมใบเขาจะ เจริญงอกงามสวยงาม จะไม่มีการยุบตัวนะครับ ดูต้นแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นนางวารีนะครับ นางวารี เดี๋ยวยกมาให้ดูอีกสักต้นนะครับ นี่นะครับ แคบนะครับ ก็ดูนะครับเนี่ยที่ออกมาจากตู้อบ กับที่อยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยดูความแตกต่างนะครับ ทั้งทั้งที่แต่ก่อนต้นที่อยู่ข้างนอกนี้ก็งามนะครับ แต่พอเรา เอ่อพอถึงหน้าหนาวปุ๊บแล้วเขาก็จะ ไม่ค่อยอยากเจริญเติบโตพูดง่ายๆนะครับ แล้วมีแต่จะยุบตัวลง แต่ในเมื่อเราเอาเข้าตู้อบปุ๊บก็ดูนะครับ ความสวยงามของเขานะครับ อันนี้เป็นหงษ์สุวรรณนะครับ อย่างสวยเลยครับ ลำต้นแข็งแรงด้วยนะครับ ลำต้นแข็งแรงมาก นะครับ เดี๋ยวขอเก็บนะครับ ก็ แก้ไขได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ พอถึงหน้าหนาวให้เพื่อนๆทำตู้อบแล้วเอาบอนของเราเข้าตู้อบนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ดีกว่าจะปล่อยให้มันยุบตายแล้วค่อยฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ กว่าจะสวยได้เหมือนเดิมก็ใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ อันนี้คือเราทำตู้อบไว้ เขาก็จะยังคงสภาพเดิม และก็สวยงามขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่ เอามาฝากเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ